ผ่านมาแล้วสองภาคนะครับ ทั้งอีสานและเหนือฮะ คราวนี้ถึงคิวปากใต้บ้านเราครับ กับงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่จังหวัดสงขลาครับ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนครับ เดินหน้ายกระดับความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสู่ภาคใต้ กับงานที่ชื่อว่า งานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จังหวัดสงขลา ซึ่งจะจัดขึ้นครับในวันที่ หก และ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตสงขลาครับ
ซึ่งงานนี้นะคะเขาก็มีของดีเพียบเลยนะคะ ทั้งการเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงระดับประเทศด้วย มีบูธนิทรรศการที่น่าสนใจ แล้วก็กิจกรรมสาธิตความปลอดภัยแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ซึ่งสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน องค์การมหาชน เขาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นายจ้าง ลูกจ้าง และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ตระหนักรู้และเห็นความสำคัญของความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน แล้วก็ยังเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านความปลอดภัย ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกการทำงานในยุคปัจจุบันด้วยค่ะ
พี่น้องชาวใต้นะครับ เตรียมตัวได้เลยครับ กับงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่จังหวัดสงขลาฮะ เจอกันวันที่ หก และ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตสงขลา มาร่วมเติมความรู้เสริมความปลอดภัยกันนะครับ แล้วเจอกันที่สงขลาครับ
ค่ะ